วิดีโอต่อจากนี้ไปจะมีภาพเสียงและเนื้อหาที่ไม่เหมาะสม รบกวนใช้จักรยานที่ท่านมีในการรับชมด้วยนะครับ ครับคุณติวก็เชิญครับคุณติวก็เรียนเชิญนะเรียนเชิญคุณติว
ใช่ใช่ครับ บอกว่าให้เราให้ผีเป่าเทียนแล้วก็ให้ติด motion sensor ครับ แล้วก็มีค่าสติลดเหลือ 25%
โอเคข้อสุดท้ายนี้ไม่ต้องคิดมากโอเคงั้นผมเดี๋ยวนะผมหยิบไฟฉายแล้วก็หยิบ
เฉลี่ย
จัดไปเข้าไป จุ่ม
Where are you?
เข้าไปจุ่ม
Where are you?
ฮัลโหลกายฮัลโหลกาย
เฮ้ยอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งคนที่ออกจากบ้านคนสุดท้ายอ่ะ
Where are you?
เออมันให้จุดเทียนเนี่ย ว่ะ
Where are you?
เนี่ยไปทำอยู่เนี่ย
เนี่ยไฟมันเปิดไม่
Where are you?
ไฟมันเปิดไม่ติดเลยว่ะ
มันน่าจะปรับใหม่มั้งเพราะว่าหน้าเลือก normal มันน่าจะให้เราไปเปิดสวิตช์ก่อนครั้งแรกอะ
ใช่ อยู่ข้างล่างแหละที่เรานะ
คุณเช่คุณเช่ครับอยู่ไหนคุณเช่อ่ะคุณเช่เรามองไปข้างล่าง
อือฮึ โอ้ยเฮียน่ากลัวจัง
เออได้อยู่นะ
บาบาร่า
อุ้ยอะไรวะเนี่ย
เฮ้ยวงแหวนเวทว่ะอัญเชิญว่ะ
วงแหวน เดี๋ยวจะจุดเทียนจุดเทียนจุดเทียนตรงวงแหวนเวท
เฮ้ยเอาว่ะ เฮ้ยไม่มึงเอาสวิตช์เปิดก่อนมึงหาสวิตช์ไฟเปิดก่อนเดี๋ยวพวกมึงยุ่งกับมันดิเดี๋ยวแม่งเหี้ยอะไรโผล่ขึ้นมา
เอาละโอเคโอเค เปิดแล้วเปิดแล้วเปิดแล้ว
ขออนุญาตเช็คในโรงรถก่อนว่ามีติดไหม
มีใครเจอกุญแจรถบ้างไหม
ยังไม่เจอนะ <laughs> มึงจะไปกดเล่นเหรอ
โคตรเก่งอ่ะ
ไม่มี
แปลกใจที่ผีจะมาคอเรา
กันนี่อยู่ไหนกันนี่ข้างล่างเหรอ
อันนี้ปิดไว้เปลืองไฟเหี้ยยังไม่มีเฮ้ยคุณเช่เก็บจานกลับบ้านเร็วเก็บมีดไปเก็บมีด
เออเอามาให้หมดไอ้สัส
เฮ้ยไปเอาไฟแช็กก็จุดเทียนรอนไฟแช็ก
เปาถืออยู่ว่าไปยักเฮ้ยเปา
มาข้างล่างมาข้างล่าง
เอาลงมาลงมา
เฮ้ยต้องมีกล้องเนี่ยมีกล้องเห็นรูปป่ะเอาไปถ่ายด้วยดิถ่ายวงแหวนอ่ะ
เอามาเอามานี่มา
เออไอ้
เฮ้ยเก้าอี้ เก้าอี้ขยับ
อะไร
โหล
มีอะไรขยับ
เก้าอี้
ก็วีไหน
เก้าอี้นั่นน่ะ เนี่ย
มึงชัวร์ปะเนี่ย ขออนุญาตเดี๋ยวผมเข้าไปเช็ควิญญาณนะครับคุณผู้ชมครับ
จริง มันดังเอียดเลย
เฮ้ย 5 EMF 5 EMF 5เลย EMF 5 EMF 5 5 ชัวร์
กูบอกแล้ว
EMF 5แล้วหนึ่งครับผม ได้หนึ่งอย่างละ
กูบอกแล้ว
EMF 5ไอ้เหี้ยเอ้ย
ต่อไปห้า
มันดังปี๊ดเลยเก้าอี้ดังเอียดอาร์ตอยู่เลย
EMF 5 โอเคมาใครมีไฟแช็กอ๋อ
Where are you?
ไม่เอาเลยเหรอ
อยู่ไหนกันข้างล่างเหรอ
ไปอยู่ไปอยู่
ใช่เปาลงมาล่างเนี่ยเปาวงแหวนเวทเราจะอัญเชิญนี่เราจะเป็นอัญเชิญแบบเอ็ดเวิร์ดเอลลิกนะ
ของจริง
เราจะอัญเชิญแม่กลับมา
มีต้อง ถ่ายรูปยัง
เราต้องเสียผู้หญิงที่อยากให้เท่าเทียมไปเลย
เออแล้วเล่นไงวะ
ไม่ ไปเอากล้องมาก่อนเรากูไปเอากล้อง
เฮ้ยนี่ไงกล้องใช่ไหม
ไม่ถึงกล้องวิดีโอดิ
ไม่ กล้องวิดีโอ
อ๋อกล้องวิดีโอเหรอ
อย่าเพิ่งเล่นนะอย่าเพิ่งเล่นนะชิบหายเดี๋ยว <laughs> มึงจะรีบจุดเหรอ
มาละ
ไปได้ไปได้สร้างบรรยากาศหน่อย
เออโอเค
เชิญเลย
จุดเลยจุดเลย
โปร
แต่น้องจุดไฟดิจุดไฟ
นะใครจุดอ่ะใครมีไฟแช็กอ่ะ
มันจุดไม่ได้เนี่ย
เอาแล้วไฟแช็กอะ
เทียนนี้มันจุดได้เหรอ
ฮะ
มีไฟแช็กไหมอะ
ไหนไหน หลบเลยหลบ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 
ไหน
เฮ้ยเชี่ยจุดได้ด้วยว่ะ
เออจุดเลยจุดเลยจุด
เอ้ยเอาว่ะเอาว่ะ
เฮ้ยของจริงของจริง
เปานายพร้อมที่จะเจอกับประตูนี้นะ
ไปลงมาลงไป ข้ามใจแขนขวากับขา
เฮ้ยเฮ้ยอะไรวะเฮ้ยอะไรถ่ายรูปถ่ายรูปคุณเจ๊ถ่ายรูป
อัญเชิญเข้ามาว่ะ
เฮ้ยอุ้ยเหี้ยมันพุ่งเลยไอ้สัตว์เหี้ย
อุ้ยเฮียตัวมันรถโอ้ย เออ
เหี้ย
ไอ้ตีโดนเหรอ ไงล่ะไอ้เหี้ย
เหี้ยเปิดมาตายเลย
ว่า
เหี้ย
แตกไอ้เหี้ยตีแตกเลย
เรียบร้อย
นี่ไงไม่อันนี้คือของที่เราต้องสูญเสีย เชิญ
อ๋อมันคือ
นี่คือการแลกเปลี่ยนที่เท่าเทียมเหรอ
เอ อการเล่นแบบเท่าเทียม
การให้เป็นเท่าเทียม
เอ้ยพากลับขึ้นไปข้างบนก่อนไอ้เหี้ย
มันคือการแลกเปลี่ยนเท่าเทียม
ได้อะไรไหมเนี่ยได้อะไรไหมเนี่ยการทำตรงนี้มันได้อะไรไหม
ไม่รู้
การแลกเปลี่ยนเท่าเทียม
เหมือนการเล่นแบบเท่าเทียมกัน
เรียกได้ว่าเป็นพื้นฐานของวิชาแปรธาตุการแลกเปลี่ยนที่ทัดเทียม
เหมือนเสียติวฟรีๆไงไม่รู้
ได้ได้
เยอะ
ได้20 บาท ได้รูปติวมาหนึ่งรูปได้20 บาท
นี่มาวางไฟแช็กกับกำยานไว้หน้าบ้านตรงนี้
การแลกเปลี่ยนที่เท่าเทียม เท่าเทียมจริง
เยอะ ติวแล้วเราได้อะไรมาวะ
ไงล่ะ เชิญมาล่ะแทนที่จะแบบว่าเตรียมกางเขนเตรียมกำยานอะไร
ไม่ก็ไม่นึกว่าครั้งแรกมันจะพุ่งมาขนาดนี้เหี้ยตายเลยสัส
ไม่กระโดด
แล่นเลยแล่นเลยเนี่ย
แม่งกระโดดเกาะหัวกู
ไอ้เหี้ยเอ
ฆ่ากูเลย้
ย
ไอ้เหี้ยเห็นเขามาดีๆกระโดดเกาะหัวกูเฉย
ไอ้สัส
ไอ้เป่าอยู่ข้างๆมันไม่เอาเว้ยเอากู
ไอ้เหี้ยไอ้คนจุดเทียนถึงไม่ตาย
ดูคนถือไปใช้ ยืนอยู่ตรงนั้นเลยนี่
เย
ถ้างั้นน่าจะผีอยู่ข้างล่างคุณเช่ถ้างั้นคุณเช่เราต้องไป
้
test อ่ะอย่างแรกเอา EMF 5ไปก่อนใส่ EMF 5ไปก่อนเดี๋ยวลืม
เพียไม่ได้
จริง E5แน่นอนนะ100%
โอเคงั้นก็แล้วก็ต่อมาก็เดี๋ยวเอาDOT ไปติด2อันเอ้ย DOT ไปติดแล้วก็
เอา motion sensor บาลงไปด้วย
หาลายนิ้วมือแล้วกัน
เอามาละ
อันนี้อย่างเศร้าไปครับเราจะไปลุยผีกันครับผม4 คนไอ้3 คนกับ1วิญญาณ
กระถาอัญเชิญสไตล์
โดนแห่เฉย
ไอ้เย้ยแม่งอยากกระแดกกระแดกเลยสัส
ถ้านั้นก็มาเจอเดินโดนกักขังเยอะเห็นไหมเดี๋ยวกู
แบบยืน
สมุด
จะปวด
มองแบบลงร้องอะไรก็ว่าไปนี่แม่งพุ่งมาแดกจบตาย
สมุด
เย้โผล่เป็นตัวเลย
สมุดที่เอาไปกี่เล่มอ่ะ
ตอนแรกมันได้มันมานั่งเก้าอี้เว้ย มาเล่นเก้าอี้ ก็ว่าจุดเทียนเราเป็นการอัญเชิญมันมาเว้ย
แกะเซนเซอร์อยู่ ไปไปไป
อัญเชิญ
อัญเชิญให้มันมาอยู่ตรงนี้ อัญเชิญมาได้รู้ว่ามันมีอะไรบ้างไงแบบ มีหนาวไหมมีอะไรบ้างเนี้ย
อ๋อแล้วเมื่อกี้หนาวไหม
ก็ คอหักเลยอะ เย็นเจ็บ
เฮ้ยเอาสมุดวางปะ
เอาเดี๋ยวเดี๋ยวฟังเดี๋ยว
ไงมึงเอาสมุดเอาทุกอย่างวางไว้แล้วก็จุดเทียนแล้วก็วิ่งหนี
เออ ทำภารกิจทีเดียวเหมารวม
เออมันมาแน่นอนเนี่ย
ไม่ติดแล้วไม่ติดแล้ว
เอาแล้วมันก็ไม่ได้ละเดี๋ยวกูเขียนไม่ได้เนี่ยมาดีเขียนให้ดู
อ่ะ
ไอ้เหี้ยเอ้ย
เรียกเขาดิเรียกเขาดิเขาชื่ออะไรนะ บาบาร่า
เฮ้ยมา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 อยู่ข้างบนอยู่ข้างบนอยู่ข้างบน
มา อยู่บนเหรออยู่บน
อยู่ข้างบนอยู่ข้างบน
อยู่ใกล้เปาไว้อยู่ใกล้เปาไว้อยู่ใกล้เปาไว้
กำยานไปแดกเหี้ยเอาไปแดกนะ
อยู่ข้างบนอยู่ข้างบนมาคานไปแล้วคานไปแล้วคานผีมันคานมาหนีไปแล้ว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 
ยวนเราร้อยไม่หายก่อน
กลับมาแล้ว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 คานมาแล้วคานมาแล้ว
เฮ้ยกลับมาแล้วกลับมาแล้วยังไง
เฮ้ยอย่าฆ่ากูอย่าฆ่ากูไอ้
คานมาแล้ว
ไม่
เหี้ยอย่าฆ่ากู
กูเจ๊เข้ามุมสุดเข้ามุมสุดแย่งแย่งไอ้สัส
อุ้ย
จ่ายเงินกูเป็นคนจ่ายเงิน
ไม่เปาเราจะตายเราจะตายกันหมด
ป้องกูไว้ปกป้องกูไว้
อ๋อมันเอา
มันฆ่ากู
นี่การแลกเปลี่ยนเท่าเทียมไอ้สัส
อ้าว โอเคคุ้มอยู่คุ้มอยู่กิจพากูไปส่งบ้านไอ้เหี้ย
เป็นศพศพ
ไอ้เหี้ย
เอ้ยระยำมึงจริง
เป็นศพศพที่มันลอยตรงนี้ด้วยกันเลยนะ
การแลกเปลี่ยนที่เท่าเทียมไอ้สัสเปาผิดได้ไอ้สัสฝั่งนู้น
อะไรว่าจุดกำยานนะแม่ง
เปาฝั่งนู้นไอ้เหี้ยฝั่งนู้นฝั่งนี้ฝั่งนี้ฝั่งนี้ ไอ้เหี้ย
เพียงสุด
เดินออกจากบ้านเดินออกจากบ้านเดินออกจากบ้านเดี๋ยวนี้ออกจากบ้าน
กำยานไฟปุ๊บ จุดกำยานไฟแล้วนะเว้ยแม่งกลัวกำยานแป๊บนึงแล้วแม่งก็เดินออกมา
ๆไม่
ไม่เมื่อกี้
กำยามันเป็นแค่ทำให้ไล่วิ่งอย่างอื่นเฉย
ไล่เฉยไงแต่ว่ามันไม่ได้หายไป
กูตายทีนึง quest สำเร็จหมดเลยสัตว์
โอ้จริงว่า
คุ้มคุ้มคุ้ม
เดินเหยียบเซนเซอร์เปล่า
คุ้มอยู่คุ้มอยู่
มันเป็นการแลกเปลี่ยนเท่าเทียม
เออ
โอ้
มันเขียนบอกว่าเมื่อกี้
เราได้เห็นผี
คือยังไม่มีโอกาสได้คุยกับมันเลยกิจเอาไงดีว่าเราจะขับ
คุณคิดว่าไงครับคุณ
ไม่ได้นะ
กิจไหนๆก็มาถึงนี่แล้วเว้ยมึงอะกับ
กูต้องกลับเข้าไปอ่ะ
มึงมาตีมึงไงมึงกินยามึง
เอ้ยกิดมากิดมาไปเพื่อนไปเพื่อนไปเพื่อน
สองขวดเลยกิจ
ไอ้สัตว์เอ้ย
มึงกินสองขวดเลยแล้วมึงเอากล้องติดหัวไปด้วยเอากล้องติดหัวไปด้วย
โอ้โห
ไอ้สัตว์แดกสองขวด
มึงกินสอง
เนี่ย
ไอ้เหี้ยเอ้ย
ขวดเลยมึงอัดกับเลย
มีผี
อ่ะหยิบกล้องมาแล้วเดี๋ยวนะ
นี่กล้องไปแล้วก็มึงเอา
เป็นเพื่อนอยู่
ไอ้นี่ไปนี่เอา นี่สองอันเลย
เอาอย่างแรกกูขอเกลือเข้าไปโรยก่อนทีนึงเอาเกลือกับไอ้นี่ก่อนขอเกลือกับกางเขนเข้าไปโรย
งั้นเดี๋ยวกูถือกำยานไปส่งมึง
เฮ้ยมาเก้าอี้แล้วมันนั่งเก้าอี้อยู่
อะไร
มันนั่งเก้าอี้อยู่
ไอ้สัตว์
อะไรวะเหี้ย
มันนั่งเก้าอี้ใต้ดิน
อุ้ย
เนี่ยมันนั่งเก้าอี้อยู่เนี่ย
ชัวร์ปะเนี่ย
ดังยีดาเดียอาร์ตเลยแหละ
ไหนได้ดูกล้องดิ
เออ กูเป็นผีกูอยู่ข้างล่างเนี่ย
มันนั่งเก้าอี้เหรอ
ไอ้เหี้ย
เออนั่งเก้าอี้ลงไปแล้วลงไปแล้วไปแล้วจริงแล้วเอาไอ้พวกของเล่นเราไปอยู่ตรงเก้าอี้เดี๋ยวไปเก้าอี้ดี
ไม่อยากเข้าบ้านกูอยากกลับบ้านอะไรเหี้ย
เก้าอี้เป็นจุด
แล้วก็โรยตัวนี้ทีนึงโอเค
เฮ้ยมันไม่น่าจะอยู่ตรงนี้แล้วแหละ
แล้วก็โรยนี้เนี่ยเปาเนี่ยเปาต้องเอาวางตรงข้างเก้าอี้
มันไม่เห็น
อ๋อโอเคเห็นแล้ว
เมื่อกี้พี่แค่หยิบกล้องมาปะ
กู กล้องไม่ได้หยิบมา
ไอ้เหี้ย
กูตายแล้ว
แต่ผีมันไม่เหยียบเกลือข้างบนเลยแปลกจัง
ป่าแล้วกูวิ่ง
เฮ้ยเหี้ยเราไปสัตว์ วิ่งซะเร็วเลยชิบหาย
โหไอ้ยี่กิจมึงดู ออกมาทันวิเดียวเนี่ยตาย
Oh my god!
ไอ้เหี้ยอุ้ยสิเปามึงดูไอ้สัตว์เล่นกูแล้วไอ้เหี้ย
ดูกล้องเลยกูหาไปดูกล้องเลย หลังมึงเกือบขาดอะกิจ
ต้องไปกดต้องไปติด DOT เพิ่มเนี่ยกันเหนียว ติดตรงเก้าอี้อ่ะ
ดิวที มึงมีไอ้ยังมึงมีกำยานยังกิจ
กูถือไม้กางเขนอ่ะ
มันจะอยู่เหรอวะอ่ะยาให้สามมันมึงหยิบไปใช้เอาเองนะ
โอเคมองหน้ารู้ให้กำลังใจกูด้วย
มีกู
ติวติวส่งวิญญาณไปก่อนดิมึงเข้าไปเช็คก่อนดิ
เอ้ยนั่นกดออฟป่ะวะ
เอ๋ไม่มีอะไรดูเลยมาเลยมาเลย ปลอดภัยปลอดภัย safe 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 ที่
เฮ้ย
safe มาก เชื่อใจดีวะผีไม่หลอกหรอก
อยู่ยังศูนย์อยู่
<laughs> มึงพูดผีอ่ะ
อยู่กินอะไร
สมมติว่าผีมันชอบมานั่งเล่นเก้าอี้เว้ย ลงมาบ่อย
อ่ะกูติดข้างเก้าอี้เลยสัตว์
เฮ้ยกู
แล้วทำไงให้คุยกับมันเหรอ
เห็นมึงหายใจเป็นควันเนี่ยกูเห็นมึงหายใจเป็นควันนั่นแหละใช่ไหม
ใช่เหรอ
กินหายใจเป็นควันปะกินลองเดินไปที่เก้าอี้ดิเดินไปที่เก้าอี้แหละ
ไม่มีก็หายใจปกติพวกมึงอะ
Where are you มันชื่ออะไรนะ
หรอ บาบาร่า
บาบาร่า
สำหรับอีซียู
บาบาร่า
バーバラ、行くよ。
Are you here
เฮ้ยกูเห็นกินหายใจเป็นควันอ่ะไม่รู้ว่ากูเลือก freezing ละ
บาบาร่า เออเป็นควันเป็นควัน ไอ้เหี้ยแต่กูกลัวกูออกก่อนไอ้สัส
กลัวเฉย
ไม่มี ghost orb แน่นอนไม่มี ghost orb แน่นอน
อ่ะเปาลองส่ง DOT มีไหม
เอ้ยมีโอกาสทุกอันเลยตอนนี้ยกเว้น
วิ่งออกนอกบ้านไอ้สัตว์กูกลัว
โอ้ ย
ไอ้สัตว์ไอ้เหี้ย
เดี๋ยวกูเฝ้า DOT ให้ทุกคนไม่ต้องห่วง
ตอนนี้มี EMF level 5แล้วก็ freezing แล้ว
โอเคมีไว้
แต่เนี้ย
freezing
ทุกอย่างแม่งเป็นไปได้หมดเลย
มีจิน
ไปหารอยนิ้วมือรอบเนี้ยไปหารอยนิ้วมือ
โอเคลาหานิ้วมือโอเคโอเค
เมื่อกี้เรียกแล้วแต่มันไม่ตอบถูกไหม
โอเคลายนิ้วมือกับเมื่อกี้กับเขียนใช่ไหมเมื่อกี้หนังสืออยู่นั้นปะ
เอ้ย
อยู่
อยู่ล่างโอเค
อยู่อยู่อยู่
เดี๋ยว
มองตาเดี๋ยวนะโอ้โห 10ไอ้เหี้ยติวเป่าดูสัตว์
ถ้ามันจะ อีกแล้วเหรออีกแล้วเหรอ
กูออกมาทันนะเนี่ย
ไม่มี ไม่ใครเลย
นักเลงยังวะ
โอ้ย10เป่า10ไอ้เหี้ย10ยาวๆ
เออเวรละเวรละ
ไม่มีไม่มีไม่มี
อยู่นะ
มีอะไรไหม
safe safe
เซฟก็เหี้ยติวไอ้สัตว์10
อุ้ย น้องไม่ถูกมากิน
ที่ที่นี่ปลอดภัย
มันอยู่ในห้องนั่นแหละมันอยู่ตรงใกล้ๆจุดที่เราอัญเชิญมันอ่ะ
เชื่อเดี๋ยว เออกูอยู่ในห้องเนี่ย
เออเมื่อกี้กล้องจับภาพไปติวได้ปะวะ
โอเค
เนี่ยเดินผ่านเซ็นเซอร์โชว์เนี่ย
ไอ้รอบ โอ้โหมืดจังวะไอ้เหี้ย เฮ้ยใครผ่านเซ็นเซอร์อะเมื่อกี้มึงผ่านปะเนี่ย
มาไปยืนตรงเซ็นเซอร์ เฮ้ย จริง
ไอ้สัตว์
ติวผ่านติวผ่านติวผ่าน
ไอ้วะระวังด้วย
ติวเฮียระยำไปแกล้งเพื่อน
เดี๋ยวนะ
โอ้มา
เฮ้ยไอ้สัตว์กูตกใจจริงไอ้เหี้ยเดี๋ยวกูส่องหลังๆก่อน โอเคไม่มี
พากูกลับบ้านไปด้วย
อีกิจเอียมันมึงขี้หย่องยังไว้นะ
โอ้ยมึงลองมาลงคนเดียวไม่ไอ้เหี้ยไอ้สัตว์
ไอ้ กิจมึงต้องเอาหนังสือมาวางตรงก็
อะไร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 ไอ้สัตว์
ไม่เป็นไร ไอ้คนตายอยู่ส่งคนตายไปก่อนตอนนี้คนเป็นสองคนกำลังเอา มันศูนย์อยู่กิจมันศูนย์อยู่มันภัยมันหลับ
เฮ้ยสมุดเขียนสมุดเขียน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 
เขียนเหรอ
เออสมุดเขียนสมุดเขียนครบกลับบ้าน
เฮ้ยสมุด
โอเค
กลับบ้านกลับบ้านกลั
มันคือเชนมันคือเชน
บบ้านกลับบ้าน
เวฟ มาหนีออกมากิจหนีออกมา
เดี๋ยวหนีแล้วหนีแล้ว
เอากูไปด้วย
วิ่งวิ่ง จุกกำยามาให้กิจ
เอากูไปด้วย
จุกกำยามาแล้ว
โอ้ ช่วยผมด้วยครับทีมงาน
จุกกำยาเข้าไป
ไอสัตว์ให้แม่งเลยเหี้ย
ลม เลยสัส
เอากูไปด้วย
ไอ้เหี้ย
เอากูไปด้วย ฉันกลับบ้านด้วยทุกคน
โอเค
โอ้
ไปด้วย
ทุกคนเลยมันคือเชน
โอเคเออ
ฮะ
อากินอ่ะกูมีรางวัลให้มึง
นะไหนฮะกิน
อีกขวดนึง
แดกยาไอ้สัตว์ที่มีสติเหี้ย
ไอ้กินชน
เออเออกูแดกไปเลยสัตว์แดกทั้งกระปุกไปเลย
แก้วชนแก้ว
เหี้ยโอเคเลือก EMF 5นะ
เออสุดยอดสุดยอดสุดยอด
Ghost Writing แล้วก็ Freezing เป็นเชด
Writing Freezing EMF
ผีเป็นเฉดฮะไม่น่าเชื่อเลย
เฉดนะเฉดถ่ายรูปก่อนเกมสุดท้ายแล้วมาถ่ายรูปก่อนกินมาเร็ว
ไหนไหนไหนนั่งยองนั่งยองฮะอันนี้โทนผีแก๊งโทนผี
ไอ้มิดไอ้สัส ไอ้ผีสองตัวมายังผีสองตัวมายัง
มาแล้วมาแล้วมาแล้วยืนหลังไอ้กิจเนี่ย
เข้ากล้องเข้ากล้องเข้ากล้องพร้อมแล้วบอกนะยิ้ม
จะกินหัวกินแล้วแหละ
เออไปกลับบ้านไอสัตว์โอเคเลือกครบนะ
โอเค
เอ้ยเลือกครบแล้วไม่ได้
แล้วยัง
เออ
วิญญาณพอดีก็เลือกครบแล้ว
ไอ้เหี้ยฟูเมนทอนจริงๆเสียพี่ชายกับน้องชายไป
อัลฟองเซ่ บ้าจริง ต้องไม่ใช่แบบนี้
สลาแขนขา
สลาเขียนเกิดก็เจอมันไงก็เดี๋ยวมันก็ได้เจอมันนะ
แขนขวากับขาซ้าย
แล้วประเด็นคือแม่งไม่คุยแล้วแม่งพุ่งเข้ามาเลย
ไม่คุยเสร็จ
คิวแม่ง
เออ
โดนปัด
โดนกระโดดใส่แบบกระชากสร้อยอ่ะ
น่ากลัวมากไอ้สัส
เย
โดนโดน้เกาหัวเฉย
เหี้ย
ไอ้ที่โดนอ่ะ ไงล่ะไอ้ที่ใหญ่
เหี้ยเปิดมาตายเลย
ว่า
โอ้มันเอา
มันฆ่ากู
นี่กันได้เบรเท่าเทียมสัส
อ้าว
ถูกมันเอาไปแล้ว